มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่พอไปรักใครก็ไม่เคยจากไป มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่กินแห้วมาตลอด มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่จะไม่สนใจที่จะมองข้ามไป เพื่อนคนนี้ไม่เคยจะอยู่ในสายตาฉันเลย ทั้งทั้งที่เขาก็รักจริงไม่เคยจะทอดหรือจะทิ้งไม่เคยจะทำให้ใครต้องเสียใจ แต่เพราะว่าเขานั้นขี้อายก็เลยไม่กล้าพูดออกไปได้แต่ฝากฉันมาเธอ มีใจบึงไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอ แล้วเธอจะชอบเขาบึงไหมถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่เลิศเลอ แล้วเธอจะรำคาญบึงไหมถ้าเขาชอบเนียนเนียนมาอยู่ใกล้เธอก็ใกล้ประมาณเนี้ยได้ไหมใช่เลยฉันเองคือเพื่อนคนนั้นแหละ มันรู้ว่าเธอชอบคนตลกก็เลยต้องฝึกและมุกตะเลิดเอ้ยฝึกและมุกตลาดเอ้ยฝึกและมุกตลอดไม่รู้ว่าเธอจะชอบมันไหมถ้ามันเป็นคนไม่ค่อยตลกเอ้ยคนไม่ค่อยตลกเอ้ยเฮ้ยถูกแล้ว